Midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
กลับมาพบกับแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่สมุทรสาคร
ตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
ตอนนี้เรามีสมาชิกกัน2คนนะคะ
ใช่
ใช่ อันนี้ก็คือแบบ
ไปเรียนดีกว่า
ไปด้วยกัน
ไป
หลายทริปแล้ว
ใช
แต่ว่าคนข้างหลังนะคะ
่
เพิ่งมานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือที่แรกอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแวะทานข้าวซื้อของอะไรเงี้ยที่ไหนนะ
พอโต้
Porto Chino นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อ
ไป
โอเค
กินหมู
ใช่
ค่ะปะปะปะ
ทอดเจ๊จงดีกว่า
อันนี้หมูทอดเจ๊จงนะ สองอย่าง
ค่ะโอเคละ
ก็มันจะได้เทคนี้นะคะ เราก็มาแวะทานข้าวเช้ากันที่ Porto Chino นะคะ แล้วก็คือเราสั่งหมูทอดเจ๊จงใช่ไหม
ได้แล้ว
มันเป็นยังไง มันอร่อยเหรอมึง
มัน
คือเอาจริงแบบ
คือรู้จักตอนอยู่ที่ทำงานเก่าแล้วหัวหน้าบอกว่ามันอร่อยมาก
มันมีหลายสาขาเหรอ
ใช่ที่กรุงเทพคือดังมาก
เอาเหรอ เอาจริงกูไม่เคยกิน ไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต
ใช่
เพิ่ง
เขาบอกมันเป็นหมูที่ถูกมาก
โอเค เดี๋ยวเราจะมากินกัน เนาะ
ใช่
ทุกคนจะบอกว่าอร่อยมาก แต่คนอื่นน่าจะแบบเคยกินกันหมดแล้วอะแต่คือแบบ <laughs> ไม่เคยกินไง ให้ดูยั่ว ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับอาคารสตาร์บัคนะคะ ซึ่งตัวต้นเรื่องเขาบอกมาว่า <laughs> มันเป็น เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูละกัน
สีขาว
แต่มาถึงมันเปลี่ยนรูปแบบก็ไหนๆมาแล้วก็ต้องถ่ายรูปกับ สตาร์บัคนะคะ ใช่เหรอวะ และนี่คือภาพความเป็นจริงนะคะ สีขาวหายไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่2แลนด์มาร์คที่2กันแล้ว นั่นก็คือสะพานไม้สายรุ้งนะคะ
ทางสายรุ้ง
ซึ่งหาทำสุดๆ เข้ามาแบบ
ลึกมาก
เราไปถ่ายรูปเล่นๆกันดีกว่า เราไปแบบตากแดดเล่นๆขำๆกัน
เบื่อความหาทำของเพื่อนนะคะ
เราก็จอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินไป แล้วทีเนี้ย คือแบบจะบอกว่าร้อนมาก ก็ แนะนำให้มาช่วงเช้านะคะ เขาเปิด 24 ชั่วโมง หรือไม่ก็มาตอนเย็นเลยนะคะ ถ้ามาตอนกลางวันก็
แล้วทำไมมึงไม่แนะนำเพื่อนให้มาช่วงเช้าว่าคะ ทำไมแนะนำให้มาตอนนี้อะ
ก็เราต้องไปอีกหลายที่ไง ก็เลยแบบ มาแม่งเลยตอนนี้เลย
หรือจริงๆแล้วเราควรมาตอนเย็น
ใช่เราควรมาตอนเย็นเว้ย ไม่งั้นก็แบบตอนเช้าไปเลย มีที่จอดรถนะคะ แต่มีน้อย นี่นะคะ แล้วเราก็
ตั้งนานเจอคนนี้ไป
เดินมาเรื่อยๆนะคะ มันจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ แล้วก็จะเดินผ่าน ไปตรงนี้ แล้วก็ไปตรงสะพานตรงนู้นกัน แต่คือตรงนี้มันแบบว่ามีความแบบ ร่มรื่นเนาะ รอบๆตรงเนี้ย ให้ดู
นี่ไง
นี่นะคะ เป็นสะพาน สายรุ้งที่แบบ เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนแบบมาถ่ายได้นะ มันใกล้กรุงเทพแล้วคือแบบ อย่างนี้เลย ค่ะ เมื่อกี้เราได้รูปแบบ ไม่รู้อะไม่รู้สวยหรือเปล่า เพราะว่ามองไม่เห็น แดดมันแบบจ้ามาก แต่คือแบบเนาะแบบแต่แสงมันดีเนาะ เมื่อกี้คือแบบ มันเป็นแลนด์มาร์คที่แบบควรมาตำอย่างยิ่งเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะ มาถ่ายรูปตรง ชายทะเลกาหลงนะคะ เป็นรูปเหมือนกัน แต่คือมันเตี้ยกว่า คนบรรยากาศดีมาก ทุกคนคือแบบมันร้อนมากๆ <laughs> ก็แต่ว่ามันแบบแสงมันดีก็คิดซะว่าแบบดีกว่าฝนตกอะไรเงี้ยแต่แบบมันร้อนมากจะบอกให้
ที่สุดเหรอ
<laughs> แต่ถ้ามาแบบช่วงแบบเช้ากับเย็นแพทว่าคนน่าก็น่าจะเยอะอะแต่อันนี้แบบคนมันแบบไม่เยอะมากแล้วมันก็จะแบบถ่ายรูปได้แบบเยอะแยะมากมาย แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่แอร์เย็นๆนั่งพักก่อนเพราะว่าแบบโอ๊ย โคตรร้อนเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน The Summer 's Sea นะ นะคะ คือแบบ น่ารักมากๆเลย อันนี้นะคะเป็นมัลเบอรี่น้ำผึ้งโซดาอร่อยมาก เค้กเป็นไงอร่อยไหม
เค้กอันนี้แครอทเค้กอร่อย
แครอทเค้กกับอันนี้ด้วยนะบลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่ครีมสด
ถ่ายรูปกลางแดดค่ะตอนเที่ยงนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> นี่ก็คือแบบมุมถ่ายรูปดีงามมากติดกับชายทะเลชายเลเนาะ ร้านจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ นี่นะคะมุมนี้ บันไดนี้คือแบบถ่ายรูปออกมาดีมากเห็นท้องฟ้าตรงนี้ ต่อไปนะคะเป็นร้าน Salt Lake de Meakonh นะคะเป็นคาเฟ่ที่ฮิตมากๆเลย นี่นะคะ ที่เรา สั่งมาอันนี้ cup เลยนะ cup A อันนี้
ดี
cup D
ของกู ของกูไม่มีครับ
อื
<laughs>
มไม่
อันนี้แบบเขาจะเป็นแบบชื่อนมแบบตามอำเภอของสมุทรสาคร เฮ้ยสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
เออ นี่นะคะ
ชิมดิหวานมาก
เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน
หวาน ดูดวงจิตสัม
อร่อยอร่อย นี่นะคะ เราก็ต้องคนก่อน อืม นี่คิดว่าอันนี้อร่อยเว้ย อันนี้อร่อยทุกคน นี่ไก่ ดีงามมาก
ชีส
อันนี้มันม่วงชีสบอลนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นนักเก็ต นักเก็ตนี่ <laughs> ราคาแอบแรงอยู่อะ มาเรามากินกัน อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ขนมปังหน้ามะพร้าวเผา
ขนมปังหน้ามะพร้าวเผา ซึ่งเดียบอกว่าอร่อยมาก
Recommend โดยเดีย
เออ อันนี้คือ recommend by เดียนะคะ มากินกัน
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila?
หอมมะพร้าว
อร่อยอร่อย อืม อร่อยมากมันจะแบบ อร่อยอ่ะแบบ นี่นะคะทุกคน มุมถ่ายรูปแบบปังมาก
With some salt
Vlog นี้คือแพทลืมปิด vlog นะคะ ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ ก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยรูปที่คาเฟ่สวยๆนะคะ
ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน